ครูก็บอกเขา
แต่เร็ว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 แล้ว
เขาก็ต้องแบบ
กลับไปที่เดิม
มันเก่าก็ต้องมีโฟกัสที่เราจะ
แล้วก็ใช่มีโฟกัสเลยจะเดินจะใจใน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 
แล้วก็ค่อยแบบหันกลับมา
แต่ระวังขาไว้ตอนจังหวะนะ ผ่านไปที่มันเก่าตื่นดีดีที่มึง
พี่ว่าพี่ว่าเวลาร้องปกติอะแค่เนี้ยมันแค่นี้ก็พอเนาะแต่ถ้าพอแบบพอเราฉันคนเดียว
ได้แล้วแต่ feel แกเลย ทำไมเยอะก็ใส่เยอะ
คือจริงๆอะแค่ของแพลวอะ feel แพลวจริงๆอะแค่เนี้ยแค่นี้ก็เป็น feel แพลวแล้วอะแต่คือครูบอกว่ามันมันดูแบบเหมือนพอเลิกร้องปุ๊บมัน drop มัน drop ก็เลยต้องแบบ
ไปนอนมารู้ดู
ใช่ ดับสบายมาก
ไปไหนเหรอ ขำมาก
สมองมันไม่ get มากเลยอ่ะพี่เขาไม่ได้
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะลูก
ไม่ get จริงๆต้องหลับหลายรอบ
เฮ้ยกางเกงเหมือนแพลวเมื่อวานเลย
ได้แหละไม่ต้องคนบอก
อะไรอ่ะ
อืมใช่อืม
เขาก็บ้างดี
นี่ไม่มีอะไรนะที่ก่อนเนี่ยไม่มีอะไรเลยแค่อยากก่อน
เหมือนกัน ไม่เห็นต้องมีอะไรเลย พี่พลอยใส่เป็นคนที่น่ากอดอ่ะแบบ
จริงเหรอ
ภาษาบอกเยอะไปละเยอะไปละ พอดีพอมาใส่สูงสูง
สูงเลย
กี่เมตรวะเนี่ยเอ้ยกี่
โอเคเว้ย
กี่นิ้วอะ
ไม่อันนี้เหรอน่าจะสี่มั้ง
ของพี่มันแค่
สามสี่
สาม
จะเดินยาก
พี่เคยรักไปต่อยตุ้มตุยตาย
ก็ลืมไม่ได้
ลืมมารักติ
รักติม
ต้อยต้อยอะไรนะต้อยตุ๋ม
หัวใจโดนทิม ให้ติ้มปัญญารักษาแผลใจ
จะในถอยหน่อย
ติม เชื่อว่าติมต้องรอได้
ถ้าพี่มีพร้อมเงินทอง
จะมาขอน้องเคียงกาย
อะไรต่อ
รอพี่ให้ได้นะ
หน้าคนชื่อติม
ดีดีได้เพื่อนแล้วเนี่ยวะ เอ้า เอ้า เฮ้ยถ้าขึ้นด้วยน่าสนุกนะ
ดูเออดูจำได้แล้ว พี่รอรับอยู่ตลอดนะ
พี่ไม่ได้ทำแล้วทำอยู่ เปลี่ยนท่าใหม่ ไม่ใหม่หรอก
เปลี่ยนเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ว่าเพิ่ม ให้มีความหมายแต่ว่าไม่ได้รับ จริงๆที่พี่ตั้งตั้งใจทำคือแบบว่าเราโยนความสุขไปให้ปุ๊บแล้วเขาโดนกลับมาให้เราเราได้รับอย่างเงี้ยคือความตั้งใจของพี่ที่ที่ท่าที่คิดอะ แต่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น
รับเหรอแต่เขาดูไม่ออกหรอกว่าเรารับอะเอาส่งดีกว่าพี่
เราส่งไงเราส่งไปเราเราก็แกล้งคิดว่าเราได้แล้วเราก็ได้รับไงถ้าเขาอะไรเราเหมือน
อ๋อนี่คือท่ารับเหรอ
มันเป็นก็โยนไปใช่ป่ะแล้วก็แบบ ปึ๊บ
อ๋อ
ก็รับไว้
เฉย
โอ้
ไม่รู้ว่ารับเลย ขอโทษ
เปลี่ยนใหม่
เขาไม่รู้จริง
เปลี่ยนใหม่เป็นอะไรวะก็
ๆโอ๊ยอ้วกมาก
ไปละ
การที่คุณแค่ยิ้มให้
แล้วชอบเพลงนี้อ่ะเล่นไป
ยิ่งตอนคุณหัน
หมดแล้วลงพี่โอ
มา ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะ
อ่า
พี่พี่จะแกล้งถามเขาหน่อยว่าเขินไหม
เสร็จไหม
ไม่เหรอ
ตอนนี้ไม่อ่ะ
เพราะว่าตอนที่พี่เล่นกับแพลวแพลวยังบอกว่ารู้สึกนิดนึง
ต้องมองต้องมองตา
พี่ไม่กล้าหรอกเดี๋ยวคนหาว่าพี่จีบจริง
ต้องต่อ
เดี๋ยวพี่จะลองลองจริงนะ
โอ้โหแบบนี้มันก็
รู้ไหมว่ามีคนตกหลุมรักคุณกี่คนแล้วจากการที่คุณแค่ยิ้มให้ ผิดและยิ่งตอนคุณหันมาจ้องมองตาและทักทายในหัวใจ มันแทบละลาย จนเกือบถึงจุดอันตรายและอยากจะขอให้คุณ หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวเธอรักคุณแล้ว หยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายกันทุกคน
ชอบเพลงนี้จุง ชอบเพลงนี้
เออห้องไง
ขอบคุณคนน่ารักครับก็ก็แต่ที่เห็นตรงหน้านี่มันไม่ใช่ไม่น่าจะทำให้ร้องไห้ไม่น่า say goodbye เพราะเธอดูไม่อันตราย มันได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีถ้าอยากลองรักสักครั้งมันก็ต้องเสี่ยงต้องเตือนตัวเองว่ายังไงเธอยังถูกตกหลุมรักเธอจริงเธอคงไม่ว่ากัน
ไม่เอาแล้วขี้เกียจเล่นละ
เล่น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 
เล่นเออเล่น
ใจไม่ไหวก็ลาคุณแล้ว
เล่นเล่น เร็วไม่เล่นโดนนะเร็ว
ฮะ
ชอบพี่โบ๊ท
บังคับเหรอ
ใช่
อะไรเนี่ย
มารักกันมา
มารักกันโอ้โฟกัส
เอาพี่โอไม่เอานะ
เห็นแล้วซบกันตลอดเลย
ไม่ได้เลย
<laughs> คนนี้
เสียใจ
bye bye ด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูป เอามีการมาจริงเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
คู่คู่คู่ใหม่พี่น้องคู่พี่น้อง
คู่ใหม่ฮะ นะฮะจริงๆแล้วผมเป็นผู้หญิงครับแล้วพี่เขาเป็นผู้ชาย
ใช่จริงพี่เป็นผู้ชายแล้วก็แปลงเพศมาเนาะแล้วก็ไม่ได้บอกใครใช่จริงโฟกัสก็แปลงมาประมาณสี่ปีแล้วล่ะอืมอ๋อเหรอ
นะฮะ คะ ใช่ฮะ เออหลายกว่านั้น
พี่ไม่ใช่แค่นั้นนะอันนั้นก็อันนั้นก็ลงนะ
แต่ โอ้
โอ้
แต่อันดับแรกโฟกัสต้องไปกับเลเซอร์ขนก่อน ถ้าจะเป็นเป็นผู้หญิงจริงต้องไปเลเซอร์ขนก่อนนะ
พี่ เออนั่นนะขนเนี่ยขนรักแร้ขนขานี่เยอะมากเลยจริงๆนะ
ไม่ไหวนะโฟกัสจริงๆอันดับแรก
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆเป็นผู้หญิงแหละ
ใช่
นะ
ที่ชอบที่บอกว่าแบบแซวบอยสายนี่แอปกันทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่พี่โอ๋
ไปบอกให้เขารู้อุ๊ย
อะ
จริงๆแล้วเป็นคู่เกย์กันเว้ย
ตกใจหมด
จริงแล้วเป็นคู่เกย์ใช่
เกอะไรเกเร
อืมเกเร อย่าลืมโหวต วี สิบเอ็ด นะ
มีสองนะครับมีสองมีสอง
ใครชอบสาวเท่เสียงใสกระชากใจได้ทุกเพศอย่าลืมเจ้าโอ วี สิบเอ็ดนะ
ขอคะแนน
นะครับ
คะ
ใหญ่เลย
ไม่จบ
กราบงามๆเลยค่ะ
มีสองนะครับอยากอยู่นานๆนะครับ
จ้าถึงวิสุดท้ายก็พอเนาะไม่นานเท่าไหร่
ครับโอ้ไม่ไม่นะเอาไม่ไม่เท่าไหร่สามเดือนพอ
คุยกับกล้องเหรอ
มั่นเนาะ
กำลังอ้อนวอนขอคะแนน
ต้องขอคะแนนดิถูกป่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอีก
พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะโหวตภายถึงกี่โมงวะไม่รู้สี่โมงเย็น
หกโมงเย็นไม่รู้
สี่โมงเย็น
เหรอ
โหวตได้ถึงสี่โมงเย็นนะคะ
เฮ้ยคอนเสิร์ตเริ่มบ่ายสาม
เออ
ไม่ใช่
คอนเสิร์ตเริ่มบ่ายสาม
ไม่ใช่จนกว่าอาต่อยจะบอกว่า
หมดเวลาเปล่า
ผมขออนุญาตปิดโหวตนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาก็ต้องมีเวลากำหนดเปล่าแล้วคอนเสิร์ตเรามันบ่ายสามถึงกี่โมง
หกโมง
หกโมงเย็น
แต่มัน
โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องก่อนหกโมงแล้วเนาะ
นั่นแหละรีบโหวตดีกว่าค่ะอย่าชะล่าใจเนาะถ้าเกิดรักใครชอบใครนะคะหนึ่งถึงสิบสองวีนะคะอย่าลืมโหวตอย่าชะล่าใจนะคะวีคแรกแม้แต่วีคแรกก็ตามเนาะใช่
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
บางทีคนที่คุณรักแบบอาจจะแบบกำลังอยู่ในช่วงน่ากลัวนะคะ
ครับ อ่าตอนนี้คุณเห็นกราฟในทีวีใช่ไหมครับว่าใครได้คะแนนโหวตเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่พวกเราไม่เห็นเลย
วีหนึ่ง
เราไม่เห็นนะ วี สอง นะครับผมอย่าพลาดครับวี
วีสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดด้วยค่ะอย่าพลาด
สองนะครับ ขอร้องนะฮะ
จริงๆกล้องตัดไปห้องนู้นตั้งนานแล้ว
นะฮะ นะฮะอย่าลืมนะฮะ
ตั้งแต่ตอนดูสองนิ้ว
กระโดดเตะ
วีสิบเอ็ดนะคะอย่า
พี่โอ พี่โอเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมบ้างเปลี่ยนมุมบ้าง
ป่าจริงๆเขาไม่ตัดรับพี่แม็กซ์ตั้งนานแล้ว
เออเขาตัดไปหาหน่อยพี่โจ๊กเลย
เขาตัดไปหาพี่โจ๊กนานแล้วเว้ย
ซ้อมอย่า
ห้อยขาเรียวจัง
เดียวเหรอ
ไปไหนอะไปซ้อม
วอร์มเสียง
ซิกแซกเหรอ
ขี่เลยวะ แฮมมากดนี่หน่อยดิพี่โอ
ฮะ กดละ
กดแค่นี้
โอเคจะเซิร์งใช่ไหม
เออ
นี่ไง
ขี่เลย
one two
อ่ะ
อ๋อ one two three four
ตึง ตึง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  ตึงตึง
พอว่างก็เบื่อเนาะ ไม่กล้าถ่ายแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 
เมื่อกี้มันมันดู
โอเคโอเคมาเออ
มันดูสำเนียงแบบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวคีย์ไหน
อันนี้ one two three four
เฮ้ยพี่ผมว่ามันเพี้ยนไปใหญ่แล้ว
เออ
อ่าเอาคีย์นี้ดีกว่า
เอาเพลงอะไรดี
อืม
เช้า
ฮะ
เอ้ยเหยียบไอ้นี่บาร์ทำไม นี่
ไม่เข้าใจ โอ้
โอ้คีย์ชาร์ปอ่ะกดยาก